เอออย่าขึ้น
อยากขึ้นขี่หลังโอ้ยดูค่ะพี่ๆสวัสดียามเช้านะคะ จะขึ้นขี่หลังพ่อเหรอ ไม่ใช่พ่อแสนนะเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสามอืดอืดจะขึ้นขี่หลังแล้วไปเลย <laughs> เอ้ยเขาอยากขี่หลังค่ะพี่ๆอยากขี่หลังเขาทิ้งตัวลงเหรอ
เออหนัก เออหนักลูกนะ
เขาทิ้งตัวหนัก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 โอ้ขึ้นขี่หลัง <laughs> โอ้ยจังแมนเนาะพี่ๆค่ะดูค่ะ ภาษาเขานะคะ
เดี๋ยวพ่อก่อน
เขาก็
เดี๋ยวพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อให้ขี่หลังลูก
คือเขาก็รู้เขาก็คิดแบบรู้ตัวเขาว่าเขาก็ยังเป็นเด็กอยากเล่นอยากขี่หลังเลยค่ะ อ้าปากมาเล่นด้วย ให้ขี่หลังหน่อยพ่ออยากขี่หลังอ่ะ อยากขี่หลังดูค่ะยกขารอแล้วค่ะอยากขี่หลัง <laughs> ขี่หลังขี่หลังขี่หลังปิ้วขี่ไปกวาดไปเลยไปเลยไปเที่ยวกันเลยโอ้ อยากขึ้นขี่หลัง <laughs> คือ <laughs> น้องนี่ต้องแจ้งก่อนนะคะพี่ๆเพราะว่าตาแป๋วเนี่ยเขา เวลาเขาอยู่กับรุ่นใหญ่นะคะรุ่นพี่รุ่นน้องก็ช่างนะคะเขาจะชอบขี่หลังนะคะชอบขี่หลังเชือกอื่นนะคะแล้วก็น่าจะเห็นพ่อเป็นช้างเหมือนกันนะคะก็เลยอยากขี่หลัง <laughs> หยอกล้ออ้อนกันยามเช้าค่ะพี่ๆนะคะ ทักทายกันยามเช้านะคะดูค่ะดูพ่อแสนค่ะ พ่อแสนยังตกมันอยู่หนักมากเลยนะคะอาการตกมันยังหนักแบบว่าโอ้โหนะคะ ดูตาแป๋วค่ะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยใครใครก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย อาปากดูฟันหลอหน่อยมา ฟันหลอเป็นไงไหนดูไหนดูชิอ่ะเนยเนยฟันหลอหลอ ฟันหลอ ไอ้ ฟันหลอ <laughs> เด็กน้อยฟันหลอดูค่ะ หาพ่อเขาแล้วค่ะ ดูค่ะพี่ๆนี่ก็คือ เศษต่างๆนะคะที่ลูกๆได้กินอันนี้คือเป็นเวลา กลางคืนเท่านั้นนะคะพี่ๆดูค่ะเศษหญ้าเศษอ้อยเต็มคันรถขนาดนี้นะคะ
อันนี้จะเอาไปให้วัวนะครับผม
แล้วคิดดูนะคะว่า อาหารเนี่ยต้องเยอะขนาดไหนนะคะประมาณ2รถได้นะคะเศษถึงเยอะขนาดนี้รวมถึงอึเขาด้วย
ไปให้น้องวัวนะครับ
ไปลงทุ่งนากันต่อนะคะอ้าวมาอีกแล้วลุง ปล่อยอีกแล้ว <laughs> นะ3ก้อนเลยครับ3ก้อนโตๆบิ๊กๆเลยนะคะ ลูกๆบ้านนี้กินอิ่มกันตั้งแต่เช้านะคะพี่ๆช่วง ตี 4 ตี 5เนี่ย ช่วงเราไปตัดอ้อยตัดหญ้ากันเนี่ยก็ให้ลูกๆกินอิ่มนะคะช่วงเช้าๆเขาเลยปลดปล่อยออกเยอะหน่อยนะคะเพราะว่า <laughs> กินอิ่มจากเมื่อคืนแล้วด้วยแล้วก็ตอนเช้าก็ได้กินอิ่มด้วยนะคะก็เลยปลดปล่อยเป็นพิเศษหน่อยนะคะ นี่เราก็ทำความสะอาดกันมาประมาณ โอ้โหเกือบ1 ชั่วโมงแล้วเนาะเกือบ1 ชั่วโมงได้แล้วแหละนะคะพี่ๆเพราะว่า ทำความสะอาดแต่ละวันนะคะค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าเศษต่างๆเยอะนะคะแล้วเราก็ปัดกวาดทำความสะอาดแบบว่าให้สะอาดไปเลยนะคะไม่ใช่ปัดกวาดทำความสะอาดให้แบบ พอเสร็จนะคะไม่เอานะคะแบบนั้น ทำก็ทำให้สะอาดรอบเดียวไปเลยนะคะ อ้าวแล้วไม่ใช่ตะกร้านั้นน่ะ
กามาจานได้มาจาน
เอา
ตะกร้า
<laughs> ดูค่ะตะกร้านี้ค่ะพี่ๆ
อันนี้ตะกร้าคลาสสิกนะครับ
ตะกร้าคลาสสิกลุงอ้วนเพิ่นบอก
ตะกร้าดึกดำบรรพ์นะครับผม
อ๋อ
สามารถเอาประดิษฐ์ประดอยใช้สวยได้นะครับผม
แก้ไขกันต่อไปได
มานั่งอยู่ไปกับพ่อไหมลูก
้
มา
ไปกับพ่อเปล่า เอา ฮลา คนนาง
ไปกับพ่อไป
<laughs>
คนนางไป
เอา
เดี๋ยวพ่อขี่หลังไปด้วยไปไหม
ขี่หลังไปกับพ่อเปล่า
ไปขี่หลังกับพ่อเลย
ไปเที่ยวอยู่นาเปล่า
ขี่หลังเลย ขี่หลังพ่อก่อน
ขี่หลังขี่หลัง
ขี่หลังนะขี่หลังนะพ่อ
ขี่หลังดูค่ะเขาจะรู้เลยนะคะจะยกขาขึ้นเลยค่ะพี่ๆ
ขี่หลังขี่หลังพ่อก่อน
ขี่หลังไปเลยปี๊
ขี่หลังพ่อก่อน ไปพ่อ
ขึ้นหลังขี่ไปเลยไป
ไป หนักเว้ย
<laughs> หนัก โอ้ยทำไมเนาะเดี๋ยวลุงอ้วนเนี่ยเขาคือตอนที่เขาขึ้นหลังเนี่ยเขาทิ้งตัวเขาลงมาทิ้งน้ำหนักตัวเขาลงมาหาเราเลยเหรอคะ
ใช่ครับเขาทิ้งมาน้อยหนึ่ง
โอ้โห
ถ้าเขาทิ้งมาเต็มที่ก็พอดีครับหลังฮะ
<laughs> คือเขาก็อยากขึ้นหลังเราจริงๆนะคะอยากเล่นจริงๆ
ไปไหม มาขึ้นหลังพ่อเลยขึ้นหลัง
เขาก็คิดว่าเขาตัวน้อยนะคะพี่ๆ
ขึ้นหลังเลย
เล่นกับเราได้อยากขึ้นขี่หลังนะคะ
ขึ้นหลังพ่อเลย
โอ้ยดูค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
<laughs> ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าขึ้นไหมลูก
เอามาขึ้นทางนี้มาตรงนั้นแคบมา ขึ้นมา
จะขี่หลังแล้วจ้าไปกันเลย <laughs> ไปเที่ยวกัน <laughs>
คนเก่ง
เอ้ยวันนี้อยากเล่นด้วยนะคะ
มาเดี๋ยวพ่อขี่หลังบ้างสิ
พ่ออยากขี่หลังด้วย
พ่อขี่หลังมาลูก
ให้พ่อขี่หลังน้องนางเปล่า
ไหนขี่ยังไง มาวะ ยกขาให้พ่อขี่หลังก่อนให้พ่อขี่ไหม
<laughs> ให้พ่อขี่หลังไหมลูก
เมื่อกี้น้องนางขี่หลังพ่อแล้วพ่อขี่คืนสิ
<laughs>
ไหนแม่พ่อขี่แล้วลูก
ไม่ให้ขึ้น <laughs> ไอ้เจ้าหมูอ้วนเจ้าเหนียง8ชั้น ก็จะประมาณนี้นะคะตาแป๋วแหววยามเช้านะคะลูกอ้อนแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆวันนี้ก็ไปทางนี้พรุ่งนี้ก็จะไปอีกทางหนึ่งแต่ละวันก็จะไม่มีอะไรที่เหมือนกันนะคะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอยู่ทุกวันเลยนะจ๊ะ
ขาด้วยขี่หลังก่อน
เอาขี่หลังขี่หลัง โอ้น้องนางอยากขี่หลังพ่อ ขี่หลังขี่หลังไปเลยไปเลยไปเลยไปกันเลยไปเที่ยวกัน
พ่อขี่หลังคืนบ้างมา
พ่อขี่หลังคืน พ่ออยากขี่หลังคืนหรอ
พ่อขี่หลังด้วยไหนพ่อขี่หลังยังไง
ไหนพ่อขี่หลังยังไง พ่ออยากขี่หลังคืนด้วยโอ้ นอนแล้วพ่อขี่หลังเลยหรอโอ้พ่อขอขี่หลังคืนหน่อย
ขี่หลังคืนหน่อย้
โอ นอนลงเลย อืด <laughs> ปี โอ้พ่อขอกอดคืนหน่อยไปเที่ยวกันเลย <laughs> ไม่ลุกเลย ไม่ลุกเลยพ่อลงก่อนเดี๋ยวน้องนางหนักพ่อลงก่อน โอ้ยดูตาแป๋วแววอุ้ยดูแก้มกลมบล็อกหน้ากลมเต็ม
แก้มลงกระพงลงพงลง
อ้วนมากตุ๊กปุ๊กมากเลยค่ะพี่ๆดูค่ะโอ
อะดึงดึงอะดึงดึง้อะดึงดึงไงอะดึงดึงไง
ย เอ็นดูตัวปุ๊กปุ๊กเลยค่ะดูตาแป๋วแววแก้มป่องป่องค่ะ
อะดึงดึงไง
อุ้ยดูพุง ดูพุงซะก่อนดูตาด้วยเอ้ย
ถุงด้วยถุงด้วย
เอ้ยนอนอ ความน่ารักของหมูอ้วนนะคะความน่ารักของหมูอ้วนโอ้พ่ออยากนั่งด้วย
เปื้อนพ่อหมด
โอ้ย
ลุกแล้วลุก
เจ้าหมูนะคะเจ้าหมู
ลุกมาลุกมา
อ้อนซะเหลือเกินเอาไม่อยากลุกอีก <laughs> ไม่อยากลุกอยากเล่นอยากเล่น <laughs> โอ้ย แต่ละวันนะคะ <laughs> อยากเล่นอยากเล่น
มามามาขี่พ่อมา
ขี่พ่อคืนเลยเมื่อตะกี้พ่อขี่นางตอนนี้นางขอขี่คืนเลย ให้ขี่คืนไหมให้ขี่คืนไหม ขี่คืนเปล่า <laughs> เอ้ยเด็กน้อยตาแป๋วแหววนะคะพี่ๆกับบรรยากาศยามเช้านะคะตอนนี้ฟ้าแบบ ค่อนข้างที่จะครึ้มพอสมควรนะคะตอนนี้ก็เวลาประมาณ9 โมงแล้วนะคะยังครึ้มกันอยู่เลย เดี๋ยวพ่อเอาหญ้าไปลงสวนแล้วจ้านะคะ เปื้อนเลย <laughs> ตาแป๋วเล่นดินเล่นหญ้าทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะพี่ๆ โอเคค่ะ พี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอย่างแน่นอนจ้า ไปแล้วเด้อเดี๋ยวขออัปเดตอาการพ่อแสนนิดหน่อยนะคะ อาการตกมันยังหนักอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังต้องระวังอยู่เหมือนเดิมนะคะ บริเวณตรงขมับนี่ก็ถือว่าไหลเต็มทุกวันนะคะ วันนี้ไหลมาถึงคางแล้วนะคะ บริเวณน้ำมันตกมันนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะพี่ๆนะคะ น้ำมันตกมันไหลมาถึงคางแล้วนะคะ ตกมันหนักมากเลยนะคะ ฝากพี่ๆให้กำลังใจพ่อด้วยเด้อนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า ไปแล้วจ้า